สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มา บอกว่าวิธีเล่น yandere simulator กดตุ่มไหนนะครับ เอาแบบที่ผมรู้นะครับ อันนี้ผมก็เอาโน้ตบุ๊กมานะครับ โอเคนะครับ ถ้าโน้ตบุ๊กนะครับ เดินนะครับ กด W แบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะเป็นคอมกดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราอะไม่ต้องไปกดแบบนี้นะครับ เพื่อหันไปทางที่เลื่อนในพวกเมาส์ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เอาเมาส์มาครับ เลื่อนเมาส์ไปตามทิศทางที่เราต้องเดิน แล้วก็กด W จะสะดวกกว่านะครับ ต่อไป เปลี่ยนทรงผมกดตัว H นะครับ จะเอาทรงผมอะไรก็แต่ เป็นพวก Mr. Egg นะครับ กดเอ้ยตดเฉยกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ นี่นะครับ เร่งเวลากดตัวบวกนะครับ ไอ้กดที่เราจะว้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับที่วาร์ปอันนี้บวก แล้วปกตินะครับ โอคือพวกเครื่องเสริมโง่ๆนะครับ พวกกางเกงในติดหัวนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะถ่ายรูปนะครับ กดคลิกขวานะครับ กดเมาส์คลิกขวานะครับ หรือจะกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดคลิกขวา ถ้ากดตั้งกล้องกดตรงนี้นะครับ กดตั้งกล้องแล้ว เดินก็ได้ครับ มันน่าจะได้นะครับ กดวิ่ง กดชิปนะครับ กดชิป กดขำ กดตรงนี้รัวๆก็จะขำดังเลยนะฮะ โอเคนะ อะไรอีกเอ่ย นี่ครับ1 2 3 4 5เอ้ย1 2 3 4เฉยๆ5ด้วยนะครับ ก็คือพวกอาวุธที่เราเก็บไว้ในตัว ถ้าเรากด1ก็คือมือว่างเปล่านะครับ เสริมหน้าอกก็กดตรงนี้นะครับ เสริมหน้าอก กดขนาดหน้าอกลดก็กดตรงนี้ กดปิดเสียงตรง M ตัว M นะครับ กด N คือเพิ่มเสียง กด B คือลดเสียงนะครับ C นี่คือคานนะครับ ถ้ากด4ครั้งก็คือคานลงไปถ่ายกางเกงในนะครับ X ไว้ใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มีอะไรอีกไหม กดทีก็คือไปห้องชั้นเรานะครับ ก็ แป๊บนึงนะดูก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปก็น่าจะไม่มีนะครับ ถ้ามีก็ช่วยบอกผมนะครับ ถ้าโอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ